ไปดูอีกหนึ่งเมนูนะคะ มาแรงค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยค่ะ อย่างที่เห็นณขณะนี้ก็คือสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบนะคะ มีรสชาติอร่อยหวานฉ่ำนะคะ คือฉ่ำเลย อย่างที่ร้านสวีทช็อกโกแลตค่ะ เป็นร้านของคนรุ่นใหม่ เขามีแนวคิดในการนำช็อกโกแลตมาราดลงบนสตรอเบอรี่จนได้เมนูสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบจนกลายเป็นเมนูฮิตค่ะ คุณไฮฟาฮิแลนะคะ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าเป็นคนที่ชอบทานช็อกโกแลตดูไบอยู่แล้วนะคะ ก็เลยลองนำเส้นคุนาฟ่ากับถั่วพิสตาชิโอค่ะ มาราดลงบนสตรอเบอรี่แล้วก็มีความนัวพอดีนะคะ ก็เลยลองใช้ช็อกโกแลตเนวทูล่าดูนะคะ มาลองราดดูก็เกิดเป็นเมนูสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบที่หลายคนชื่นชอบ ร้านค่ะเปิดมาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว ลูกค้าให้การตอบรับดีค่ะ มีทั้งลูกค้าประจำและก็ลูกค้าหน้าใหม่ ขายได้วันละ ห้าร้อย แก้ว ขายหมดทุกวันเลยค่ะ หกโมงเย็นนะคะ ก็ขายหมดแล้วสำหรับสตรอเบอรี่ค่ะ จะสั่งตรงมาจากเชียงใหม่ ลูกก็จะแดงนะคะ อย่างที่เห็นเลย ไม่หวานมาก อมเปรี้ยวนิดหน่อย ทานกับช็อกโกแลตค่ะ ที่มีความหวาน ก็จะให้ความกรุบของเส้นคุนาฟ่าด้วย ก็ทำให้รสชาติอร่อยลงตัวค่ะ ก็อยากให้คนที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าชอบทานสตรอเบอรี่ค่ะ ลองแวะไปชิมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบในราคาถ้วยละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ร้านอยู่เยื้องกับธนาคารออมสินคุรุค่ะ เขตเทศบาลนคร YALA เปิดขายตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไป ช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะ ก็จะมีน้ำแตงโมสกัดเย็นอร่อยๆ ขายในราคาแก้วละ ยี่สิบ บาทนะคะ ไว้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าลูกค้าเนี่ยนำกลับไปทานละศีลอดอีกด้วยค่ะ